มีไปขยับหลอดก็ใช้ได้
อันนี้ใช้ได้
เราแก้ปัญหาได้ไม่ต้องเรียกช่างมา
เอานี่เอานี่เอานี่
ถ้าเราจะดูว่ามือแตะได้ไม่ได้เอามิเตอร์มาว่ามือจับก่อนเลย แล้วมีผลต่อวงจรนะ ไม่มีผลแสดงว่ามิเตอร์ตัวนี้ไม่มีผลต่อ
อันนี้ขาด
แต่ตอนนี้ไม่ขึ้นเพราะโอห์มมันสูงเราเปลี่ยนมิเตอร์อยู่
นี่
ไม่ใช่ว่าอย่างนี้
เอา สูงนี่ก็แทนที่จะดี
พี่หนุ่มหันมองทีพี่หนุ่มหันมองที
เข้าแล้ว
ตัวนี้เหมือนมากเลยผมชอบ
แต่ไม่ได้มั้ยมีผลเลย ลองดูเราลองได้หมดอย่างเช่นย่านไหนที่มันแตกเอาไปแบบจิ้มเข้าไป เสียหมด
นี่ยังสูง อันนี้ได้
เนี่ยแสดงว่าคนมีไฟ
ไม่ที่ผมว่ามันไม่เสียเพราะว่าผมไม่เคยได้ใช้งานนานเลยหรอกพวกเนี้ย พอนักเรียนต่อติดก็
ไล่ๆไป
เอาสาย
วัน
<laughs>